มาฟังเสียงรถคันนี้ครับ เจ้าคาวาซากิ ZX ครับผม ของพี่เกียรติ โอ้ โอ้พอแล้วพี่ พอแล้วพี่พอแล้ว ควัน
รถไม่ติดนาน
ไม่ได้ติดนานเป็นอย่างนี้แหละ เ
เดี๋ยวก็ตื่นกันเอง
เอ้โอ้ ใช้อะไรเนี่ยเชลแอดวานซ์ใช่ไหม
ครับ ทีธรรมดา
หอม นึกถึงสมัยเป็นเด็ก สมัยเป็นวัยรุ่นใหม่ๆ
นั่นแหละ ก็นึกถึงอย่างนั้นแหละถึงต้องหา
<laughs> แล้วคันนี้แหละพี่เอากุญแจมาสตาร์ทคันนี้ดู
แค่นี้
อยากฟังเสียงคันนี้ โอ้โหครั้งเดียวครับดู อย่างกับแสดงหนังครับ ควันไม่เหม็นนะหอม แต่ทำไมมันเร่งๆอ่ะ สงสัยน้ำมันมันคงยังไม่ลงดี สายยุค 90 จะรู้ดีครับ ของผมก็โนวาเดตครับอยู่ที่บ้าน จอดจนแบบว่า ไปยากมายากแล้วคันนั้นอ่ะคาร์ดนี่กำยังไงก็ไม่ได้ครับเนี่ยกำคาร์ดยังไงก็ไม่ได้ของผมจอดจนคาร์ดไม่จากแล้วอ่ะ
ซื้อมาแพงแล้วไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย
นี่ อู้ ไฟหน้ามันขึ้นเองอัตโนมัติเลย
8,000 โล 8,500
โอ้ โอ้เสียงกระหึ่มมาก พอแล้วพี่พอแล้ว โอ้โห พอแล้วพอแล้ว เขาเรียกว่ารุ่นอะไรพี่นี่
แอฟริกาทวินครับ
แอฟริกาทวิน
จริงมันก็ CRF 1000
CRF 1200สูบ
ครับผม
โอ้200ขึ้นครับรุ่นนี้ ดูควันยังไม่หมดเลย ควันยังไม่หมดยังจะแสดงหนัง <laughs> สตาร์ทคันนี้ขึ้นนี่โอ้โห ดูจะต้องเป่าออก
นี่แม่ออกไปข้างนอก
<laughs> อืม สุดยอดจริงๆครับถ้าไม่ใจรักจริงๆไม่กล้าสะสมนะครับคันนี้หมดไปเท่าไหร่พี่ คัน K I Z X นี่
เอ็กอะ เป็นแสน
แสน แพงกว่าตัวรถอีกเนาะ ท่อแดงบางทรายก็ฟาดเข้าไป18,000โลมิเนียมของอะไร DID ไหม
ไม่ใช่ครับ อันนี้ของก๊อปแล้วของไอ้ อาก้อนเทียมนะของเทียม
ของเทียม DID หาซื้อยาก แพง เขาซื้อกันที่ไหนอะโลมิเนียม DID
ก็มีขายอยู่นะ
บ้านผมไม่เห็นมีขายเลย
มันก็มีตามร้านแต่ของใหม่ไม่ค่อยเจอหรอก
ไม่ค่อยเจอเลยเขาไม่รู้ว่าเขาไปซื้อกันที่ไหนนะ
ของเก่าก็ดูตามเพจตามนี้
ไม่ มีใครอยากสะสมอ่ะ เพราะว่ามันแพง ไม่มีใครอยากเอามาขาย
17อะหาง่าย คอ17อะ
อันนี้ขอบเท่าไหร่พี่
ถ้าอันนี้หลัง18หน้า17
อ๋อหลัง18หน้า17อ๋ออาศัยรอบใช่ไหม หรือยังไง
ก็มัน
ท้ายมันถึงจะสูงขึ้นใช่ไหม
รอบด้วยแล้วก็ให้มันโด่งหน่อย
แล้วไอ้ตัวชายล่างมันเหลือไหม
มีอยู่ครับ
คุณดูนะว่าสีนี่ลิตรละ 8,000 บาทนะ ทำไปครึ่งลิตรอ่ะเขาเรียกว่าสีเอฟเฟกต์ ฟาดไปครึ่งลิตรครับครึ่งลิตรก็ 4,000 สุดยอด
ถ้าทำด้วยอะไรด้วย เห็นตัวหนังสือด้วยก็เกือบหมื่น
นี่นะอันนี้ paint เอาป่ะพี่นี่ โอ้ ไม่ใช่สติกเกอร์ paint เอา นี่ครับ2 ทีโซนระยอง
ช่วงนี้จะเงียบหน่อย ธรรมดาออกทริปบ่อย
<laughs> ถ้าหยุดยาวอย่างนี้ออกแล้วใช่ไหม
ออกแทบทุกอาทิตย์แหละ
เอาแล้วพักพวกพี่ออกไหมเขาออก
เอา ผมโพสต์ พักเดียวก็
อ๋อถ้าพี่โพสต์ก็คือออกด้วยกัน
มาแล้ว
แสดงว่า ยังจับกลุ่มกันไม่ได้ช่วงนี้โควิดอยู่
ไม่โควิดหรอกกระแสตำรวจนี่แหละ
<laughs> กระแสตำรวจ นี่ครับ คันนั้นเท่าไหร่พี่คันนั้น
550,000
550,000เงินสดใช่ไหมนี่
มันผ่อน
หมดหรือยังนี่
ยากเพิ่ง2 ปีเอง
ผ่อนกี่ปีครับ
50 งวด
50 งวดงวดละเท่าไหร่พี่ โอ้โหยังกระผ่อนดีแม็ก
9,800
9,800 ดาวเท่าไหร่
ดาวไป60,000
ดาว 60,000 9,800ครับ ยังกระส่งรถดีแม็กอ่ะ
ที่รับคันน่ะ
ยังกระส่งรถดีแม็กไอ้พวก ตัวสี่ประตูตัวเตี้ยโอ้โห
ดีแม็กแคปคันเก่าผมจะส่งน้อยวันนี้เลย 1,000 กว่าบาทเอง
อันนี้โอ้โห เอามาจอดส่งงวดครับ ทำไมไม่ขับไปทำงานขับไปทำงานมันก็สงสารรถอีกเนาะไปจอดตากแดดเนาะ
ไม่ได้สงสารพี่ พอเวลาไปถึงที่ทำงานอ่ะกลางวันเราอยากไปกินข้าวเนี่ยไม่ทันเนี้ย
<laughs> เวลาจะออกไปกินข้าวก็ไม่ทัน
เราจะมาเข็นรถกว่าจะโยกย้าย
หน้าเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เนาะมันต้องเชิดสูงเนาะ มันถึงจะนิ่ม
มันเป็นรถทัวริงไง
ถ้าใส่กระเป๋าเข้าไปเต็มๆนี่เท่มากครับ รุ่นนี้แหละเวลาเข้าไปขับอยู่ในกรุงเทพอ่ะ กระเป๋ามันมักจะไปเกี่ยวรถคนอื่น เพราะว่าเราขับกะยาก
ขับใหม่ๆผมยังไม่เล่นกันชนกันเลย
<laughs> ไปเล่นกันชนก็อีก
เสียงนั้นตึกอะไรวะไปกัน
ไปอย่างเดียว กระเป๋าเราไปเบียดเขาใช่ไหมมันออกมาไกลอยู่นะกระเป๋านะ
รถมันติดไง
น่าจะนี่นะ น่าจะประมาณ
เคย
20-30 เซน
ใช้แต่ ZX มุดไงเวลารถติด
ครับ
ขี่กันนั้นลืมตัวมีกระเป๋าด้วยเบียดกันชนกันเลย
ไปเบียดกันชนก็เฉยเลย เขาเรียกว่ารถสปอร์ต แอฟริกาทวิน
อันนี้ touring ไม่
นี่ไม่ใช่สปอร์ต
อ๋อ touring เอาแล้วสปอร์ตมันเป็นยังไงอ่ะ
สปอร์ตต้องตรง
เนี่ยนะ
แฮนด์เหยียบแฮนด์
นี้สปอร์ต ตรงนี้สปอร์ต
แฮนด์สปอร์ต
นี่เขาเรียกรถสปอร์ต อันนั้นเขาเรียกว่า
touring
touring
มันเป็นกึ่งมอเตอร์คอร์สกึ่ง
กึ่งมอเตอร์คอร์สกึ่งบุกน้ำลุยไฟ
ใช่ใช่
ไอ้ที่พวกเขาไป การกุศลน่ะแรลลี่การกุศลกันนะบ่ ไอ้ที่ขับตามทะเลทรายลุกขึ้นยืนขับนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ทัวริง
มันก็ไม่ใช่ซุปเปอร์คอร์สมันไม่ใช่มอเตอร์คอร์สเต็มตัวมันก็
ผมไม่รู้หรอก รู้แต่ว่า มันคันใหญ่ซะเหลือเกินถ้าเอาขาตั้งลงเนี่ยผมขาไม่ถึงนะเนี่ย ขาไม่ถึงแน่นอน
ถึง
ไม่ถึง
ลองขึ้นมาก่อน
ขึ้นได้อยู่แต่ว่าขาไม่ถึง
สตาร์ทที่พ่อ
8,000 จิหรืออะไร
8,500
8,563 กิโล พิมพ์ยังไม่เคยได้ยินเสียงกันปะ
เสียงสองสูบ
โอ้ได้ฟิล เอกลักษณ์ของเขาเลยครับ
มาเลย ถ้อยเสีย
ดูพี่เก่งพี่ไฮล็อกพี่ไฮล็อกซะเหลือเกินนี่
กลิ่นมาเลย
<laughs> ทีมงานพี่ตินถึงไหนแล้วพี่ทักหาหน่อยดิ ผมโทรหาแล้วไม่โทรกลับมาเลย
แล้วอ่ะ
ตื่นแล้วป่านเนี้ยปักหมุดให้หลายครั้งแล้ว
ดูที่หนึ่งอะไรแดงๆนั่นแหละ
เอาแล้วพี่ไปทำงานตอนไหนนี่
ผมว่าโอ้8
ครับ
โมงกว่า9 โมงผมไปแล้ว
พี่เกียรติทำงานสบายมากครับ ผมไปดูรถแล้วหมวกก็ถอด กระจกนาซาก็ถอด ต้องถอดหมดใช่ไหมตำรวจ
มันไม่จับแล้วตำรวจตอนนี้ก็ไม่ค่อยนี่หรอก
แต่เราออกก่อน
เอาออกก่อนเราไปขนส่งไงเราไปขนส่งนี่เสร็จหมดแล้วไปขนส่งแล้วเตรียม
โอนเรียบร้อยแล้วหรือยังพี่
โอ้นะครับ
สบายแล้วเป็นไทยแล้ว
เป็นเด็กระยองเต็มตัวแล้วรอป้ายทะเบียนอย่างเงี้ย
รถเข้ารถออกเยอะมากรถบ้านพี่อ่ะ
ต้องบ้านน้องสาวเลย
แล้วก็มีรถกระบะคนงานก็คือเขาเปลี่ยนกะใช่ไหม
ใช่
พม่าเห็นสาวพม่า
เมียนมา
สาวพม่า มาทำงานในโรงงานนี้ครับโรงงานบ้านพี่เก่งไอ้บ้านพี่เกียรติ โอเคครับ มีตังก็ ซื้อครับ แต่ผมชอบอันนี้นะสาย2 ที เพราะว่าผมก็เล่นเหมือนกัน เสียดายคันเซอร์ปิโก้คันนั้นเอ๊ะสมัยนั้นไหม ถ้าพ่อไม่ขายเด้อคงจะเหลืออยู่ขายให้ลุงของผมนี่เซอร์ปิโก้ไอตัวสีเขียวอะ
เอามาปั้น
ท่อโรงงานอะ คันนั้นอะไอพวกนั้นมันไม่กี่คันใช่ไหมในเมืองไทย
มันก็เยอะอยู่นะ
มันถึง200 คันไหม
ก็เลยนะเลย
น่าจะเลยใช่ไหมไอพวก
ยังหาได้อยู่พวกนั้นอะเซอร์โก้
เซอร์ปิโก้ล้อแม็กสีส้มอ่ะ
ของยังหาได้หมด
ไอคันนั้นอ่ะเป็นท่อโรงงานเลยท่อสูตรโรงงาน PDK
ก็ PK ก็ตัว SSE ตัว Serco SSE
ครับนั่นแหละ ขายให้ลุงไป30,000 กว่าผมเสียดายมากเลย เอาไปปุ๊บไปล้มอ่ะ เรียบร้อยเลย นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าตัวสุดท้ายใช่ไหม ZX
ใช่ครับตัวสาย
ตัวสุดท้ายเลย ถ้าใครสาย2 ทีคงจะรู้ครับชมรมเดี๋ยวชมรมพี่เกียรติก็ตามมานี่แชร์เข้าไปใน Facebook เข้าไปใน <laughs> YouTube เดี๋ยวก็ตามมาเอ้ยแล้วพี่เกียรตินี่หว่า <laughs> ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ไปจะไปเที่ยวไหนกันวันนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ